ภาษาจีนกลาง 50 ประโยคสั้นๆ คำกริยาบวกอย่างไร ทำยังไง怎么做怎么做怎么做ถ้าแปลตามตัวภาษาจีนก็จะแปลว่า怎么做ก็คืออะไรทำนะคะ แต่ภาษาไทยคือทำอะไร เป่ายังไง หรือว่าเป่าอย่างไรนะคะ คือภาษาพูดคนไทยคงเข้าใจเนาะ怎么吹怎么吹怎么吹เปิดยังไง怎么开怎么开怎么开ดูยังไง怎么看怎么看怎么看ไปยังไง怎么去怎么去怎么去หยิบยังไงหรือว่าเอามายังไงนะคะ怎么拿怎么拿怎么拿เขียนยังไง怎么写怎么写怎么写กระโดดยังไง怎么跳怎么跳怎么跳กินยังไง怎么吃怎么吃怎么吃ขี่รถยังไง ขี่จักรยานยนต์นะคะ怎么骑车怎么骑车怎么骑车ซื้อยังไง怎么买怎么买怎么买ขายยังไง怎么卖怎么卖怎么卖ใช้ยังไง怎么用怎么用怎么用ล้างยังไง怎么洗怎么洗怎么洗ดื่มยังไงหรือว่ากินยังไงนะคะ怎么喝怎么喝怎么喝喝คำนี้ภาษาจีนใช้กับการดื่มเท่านั้นนะคะ ไม่เหมือนภาษาไทยเนาะที่กินน้ำก็พูดว่ากินได้ วางยังไง怎么放怎么放怎么放วาดยังไง怎么画画怎么画画怎么画画วิ่งยังไง怎么跑怎么跑怎么跑สวมใส่ยังไง怎么穿怎么穿怎么穿คำนี้ใช้ได้กับการจอดรถก็ได้หรือว่าใช้กับการหยุดก็ได้นะคะ จอดยังไงหรือว่าหยุดยังไงนะคะ ใช้คำเดียวกัน怎么停怎么停怎么停ให้เธอยังไง怎么给你怎么给你怎么给你。
คิดยังไง怎么想怎么想怎么想เรียงยังไง怎么排怎么排怎么排พูดยังไง怎么说怎么说怎么说ถ้าเป็นภาษาจีนแผ่นดินใหญ่เนี่ยโซคำนี้จะออกเป็นชัวนิดๆนะคะสระอัวนิดๆเพราะว่าสำเนียงมันจะต่างกันนิดๆแต่ว่าฟังเข้าใจฟังรู้เรื่องนะคะ พูดยังไงอีกคำหนึ่งนะคะ怎么讲怎么讲怎么讲ย้ายยังไงย้ายของย้ายงานนะคะ怎么搬怎么搬怎么搬เล่นยังไงในกรณีที่เล่นเกมหรือว่าไปเล่นอะไรยังไงอย่างนี้นะคะ ของเล่นหรือว่าเป็นกีฬาก็ตาม怎么玩怎么玩怎么玩ส่งยังไงคือการส่งสินค้าหรือว่าส่งงานนะคะ怎么送怎么送怎么送ปีนเขายังไง怎么爬山怎么爬山爬山แปลว่าปีนเขานะคะ怎么爬山ตกปลายังไงเห็นเพื่อนๆหลายคนชอบตกปลาที่ไต้หวันนะคะ怎么钓鱼怎么钓鱼怎么钓鱼รู้จักกันได้ยังไงหรือว่ารู้จักได้ยังไงนะคะ怎么认识怎么认识怎么认识ทำเสร็จยังไงหรือว่าทำเสร็จได้ยังไงนะคะ怎么做完怎么做完怎么做完เริ่มต้นยังไง怎么开始怎么开始怎么开始แต่งตัวยังไง打扮แปลว่าแต่งตัวนะคะ怎么打扮怎么打扮怎么打扮อ่านยังไง怎么读怎么读怎么读นอนยังไงในกรณีที่แบบเฮ้ยที่นอนแคบหรือว่าห้องนอนมันแคบเราก็จะบอกว่า怎么睡怎么睡怎么睡จะอธิบายอย่างหนึ่งนะคะที่睡ไปใส่สระโอเพราะว่าถ้าเป็นใส่สระอุมันจะเป็นซุยมันจะไม่ใช่ซุยนะคะมันจะเป็นสระอุเจียสระโอนิดๆก็จะเป็น睡เรียนยังไง怎么学怎么学怎么学หายังไง怎么找怎么找怎么找สำหรับคนที่มาทำงานโรงงานทอผ้านะคะเย็บผ้ายังไง怎么缝纫怎么缝纫怎么缝纫缝纫แปลว่าเย็บผ้านะคะ ทอดยังไงทอดคำนี้ก็คือการทำอาหารนะคะ怎么煎怎么煎怎么煎煎แปลว่าทอดนะ ทำอาหารยังไง怎么煮怎么煮怎么煮煮คำนี้แปลว่าต้มก็ได้นะคะหรือว่าถ้าเกิดเรียกรวมๆกันจะเป็นการทำอาหารนะคะ แล้วก็ สอนยังไง怎么教怎么教怎么教อุ้มยังไง怎么抱怎么抱怎么抱เป้าคำนี้แปลว่ากอดก็ได้นะคะ怎么抱ก็คือกอดยังไงแอะจะให้กอดยังไง อะไรประมาณนี้นะคะ ตัดผมยังไงเจียนโถฝาแปลว่าตัดผมนะคะ怎么剪头发怎么剪头发怎么剪头发หรือว่าถ้าเราไปในร้านตัดผมช่างตัดผมก็จะถามว่า怎么剪ก็คือจะตัดยังไงนั่นเองนะคะ แล้วป้าเอก็ทำคลิปสอนการเข้าร้านตัดผมไว้แล้วก็ไปหาย้อนดูนะคะ แบ่งเป็น playlist อย่างดีเลย ร้องเพลงยังไง怎么唱歌怎么唱歌怎么唱歌唱歌แปลว่าร้องเพลงนะคะ ไปเที่ยวยังไง怎么去玩怎么去玩怎么去玩เมื่อกี้ใครสังเกตบ้างว่าหวานคำนี้怎么玩แปลว่าเล่นยังไง แต่ว่า怎么去玩ก็คือไปเที่ยวยังไง去玩ก็คือไปเที่ยวใช้คำเดียวกันนะคะ ไปทำงานยังไง怎么去上班怎么去上班上班แปลว่าทำงาน怎么去上班ไปโรงเรียนยังไง怎么去学校怎么去学校学校แปลว่าโรงเรียนนะคะ怎么去学校。